สวัสดีค่ะ ลูกค้าราคาโปรค่ะ ปกติกางเกงขาสั้นรวมผ้ารุ่นแบบนี้เราขายกัน 2,900 ใช่ไหมอันนี้โปรแบบ สุดๆไปเลย 1,990 ค่ะ นี่ก็ได้พี่แม่ ต่อนี่ ด่วนๆนะคะ 1,990 จ้าใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวค่าส่งออกเองนะคะราคาโปรแล้ว original short นะคะลูกค้าเกงขาสั้นรวมผ้าชายหญิงจ้า โปรด่วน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 เลย อุ้ย ทำเป็นเล่นไปราคานี้จริงๆป่ะเนี่ย <laughs> ใครรับรีวิวส่งได้เลยวันนี้นะคะ พิมพ์รับมาแล้วอุ้ยสวยว่ะบ้าจะขายราคานี้จริงๆเหรอเนี่ย ด่วนนะคะด่วนนะลูกค้า มีแบบว่าราคานี้ไม่ได้บ่อยๆ อนุญาตปรับ ราคาโปรนะคะ
A B C ครับ
อุ้ยงานดีว่ะ ด็อกเกอร์เอาวางรัวๆไปเลยจ้ะ
มา
1,990 นะคะ
เมียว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 
ลี
มานี่มานี่เออ
อุ้ย มีของ วอลคอมจ้ะมีแบรนด์ด้วยลูกค้าเป็นกางเกงขาสั้นผ้าคอตตอน นะคะรวมเนื้อผ้าเอ้ยรวมชายหญิง LL Bean
ไม่ได้ใส่ได้นะเนี่ย
โห มีตั้งแต่ไซส์เล็กจนถึงไซส์ใหญ่นะคะอันนี้ขอคนแบบว่า ชอบของราคาถูกนะคะผ้าอาจจะเป็นรวมเกรดไปเลยนะคะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีนะคะตัวไหนเลอะเอาไปซักได้ เพราะว่าเป็นราคาโปรนะคะโปรให้จริงๆ 1,990 เท่านั้นนะคะใครรับลูกรีวิวพิมพ์รับรีวิวได้ทุกตัวใครรับลูกใหม่แจ้งน้องแอดมินไว้ได้เลย ใช้ได้อยู่ลูกค้านอติก้าค่ะ ใช้ได้นะสำหรับราคานี้ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่นะคะ ใครจะสั่งรีบสั่งเลยนะคะตอนนี้เรากำลังแพ็คออเดอร์กันแบบใกล้จะส่งของรอบวันนี้แล้วตอนนี้โปโลนี่ จริงๆ โปโลพี่คัดเอานะคะ
นี่เหมือนเขาเตรียมกระสอบไว้ฝั่งนู้นแล้วอ่ะ
ฮะ อะไรนะ นับ เดี๋ยวนับจำนวนตัวให้นะคะว่ามีประมาณกี่ตัวนะลูกค้าแต่ราคานี้คุ้ม 1,990 บาทคุ้มมากๆนะคะปกติก็คือ 2,900 เนาะที่เคยซื้อกันนะคะสำหรับกางเกงแบบนี้นะนี่นอติก้าค่ะ พี่เจนสั่งผิดชีวิตเปลี่ยน สั่งผิดชีวิตเปลี่ยน สั่งเกงผิดไซส์
เนี่ยจะบอกว่าผอมงั้นเถอะใช่หรอกสั่งไซส์ใหญ่มา
ไม่คือสั่ง H&M พี่เจนปกติหนูใส่ไซส์นี้ ลูกปรับไซส์ลง โปโลอีกแล้วลูกค้า แบรนด์มีให้ลุ้นนะคะ ราคาโปรค่ะ Dockers จ้า อุ้ยลูกค้าออกส่วนมากออกเวทพอยต์นะ ส่วนมากออกเวทพอยต์นะคะนับให้หน่อยนับให้หน่อย นอติก้าค่ะ ใครจะสั่งเลยนะคะโอ้ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียเฉลี่ยให้ 15-20% บวกลบเอาลูกค้าบางตัวเลอะลูกค้าลองไปซักดูนะคะราคานี้เนาะเลอะเอาไปซักก่อนนะคะอุ้ยทอมมี่ค่ะโอ้
เสียงดียังเลย
ขออภัยในเสียงรบกวนนะพี่วันนี้แบบ งานเขาเยอะนิดนึงค่ะ ข้างร้านงานเยอะพี่
ลั่นเลย
ส่วนมากออกเป็นเวทพอยต์นะคะกระสอบนี้เห็นไหมลูกค้าจะออกทรงเวทพอยต์นะคะ เดี๋ยวจะกำลังนับจำนวนอยู่เดี๋ยวแจ้งหน้าไลฟ์ให้อีกทีนึงสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถสั่งซื้อกันได้เลยราคาโปร เอาไปคัดไปแยกทำราคาได้พี่กางเกง แบบนี้นะคะขายได้ตลอดทั้งปีอยู่แล้ว แม่เอาออกมายังใช่ไหม แชปค่ะเห็นไหมมีแบรนด์ด้วยนะลูกค้าบางตัวเป็นแบรนด์นะคะ มีประมาณกี่ตัวหรอตัวเองประมาณนะ140ตัวบวกลบ เนี่ย H&M นะคะเห็นปะบางตัวเป็นแบรนด์นะคะเอาไปคัดเอานะลูกค้า คือราคาถูกนะคะถูกจริงๆ ไม่เคยขายเลยลูกค้า แก๊ปค่ะ ไซส์ปกติค่ะลูกค้า อุ้ย โปโล ปักโปโลทั้งตัวเลย อุ้ยตัวนี้ก็ได้ราคาแล้ว ปักโปโลทั้งตัวเลย
ตัวล่าเกาหลี
คือถ้าเกิดว่ามันเป็นกระสอบ oversize ป้ายมันจะเขียน oversize นะคะลูกค้าแต่ถ้าป้ายมันไม่ได้เขียน oversize นั่นแปลว่ารวมทุกไซส์นะคะมีเล็กมีใหญ่ค่ะรีค่ะ ราคาโปร 1,990 บาทค่ะลูกค้าใครรับลูกนี้ได้ทุกตัววอลคอม ใครรับลูกนี้พิมพ์รับรีวิวได้เลยได้ทุกตัวนะคะ Dickies ปะเนี่ย ไม่ใช่ไม่แก๊ป ป้ายหมวกแดง ยกเลย
จะสู้มุกหมวกเหลือง
<laughs> อันนี้คือเอามาโปรให้นะคะลูกค้า Echo เฮ้ยส่วนมากออกเป็นเวทปอยไซเยอะนะลูกค้า ออกเป็นเวทปอยเยอะรับน้องมิกกี้น้องมิกกี้รับโอนบัญชีเดิมได้เลยค่ะคนสวย อันนี้เหมือนอันนี้น่าว่าแล้ว ถ้ามันเหมือน Dickies อันนี้ Dickies นะคะ ลูกค้า Dickies ก็มา แบรนด์มีให้ลุ้นนะคะ ลีค่ะจริงๆอ่ะมันเป็นป้ายมันเขียนว่าอะไรวะเล จริงๆอ่ะมันน่าจะเป็นชายหญิงรวม เนาะมีหญิงมีชายเนาะ
ผู้หญิงด้วย
มีหญิงมีชายพี่มีหญิงมีชายเลยคือหนูเพิ่งได้ของมาพี่หนูเพิ่งได้ของมาโปรเนี่ยแหละเพิ่งเปิดครั้งแรกนะคะ ใครจะออเดอร์ได้เลย ราคานี้คุ้มนะคะ ตัวไหนเลอะเอาไปซัก มีเลอะบ้างอยู่แล้วลูกค้าเอาไปซักเอานะคะ ถ้ามันไม่ขาดแต่ลูกค้ายังไงก็ใช้ได้นะคะถ้าเลอะเนี่ยแช่แล้วซัก ได้เลย 1,990 คุ้มมากๆนะคะ ออกเวทปอยเยอะลูกค้า ตั้งแต่เปิดมาเนี่ยคือออกแบบทรงเวทปอยเยอะนะคะใครมีเวลาเอาไปซักเอาไปรีดทำดีๆแขวนขึ้นราวขายได้ราคาสูงค่ะต้นทุนนะตัวหนึ่งไม่ถึง20 บาทนะคะลูกค้า แจ้งเลยว่าต้นทุนตัวหนึ่งเฉลี่ยไม่ถึง20 Dockers แบรนด์เนมมีให้ลุ้นนะคะเจอในกระสอบเอาไปทำราคากันได้ไปทำกำไรกันได้เลย แชปค่ะเห็นไหม แก๊ปค่ะ อุ้ย เนี่ยลูกค้า แก๊ป แชปนะคะ แบรนด์มีให้ลุ้นทำราคานะคะ ถ้าเป็นขาสั้นกระเป๋าข้างอยู่ที่ 4,900 คุณพี่ ขาสั้นแบบกระเป๋าข้างล้วนอยู่ที่ 4,900 ค่ะ พักไปแป๊บนึงก็ยังดี อันนี้โปรนะจ๊ะแจ้งก่อนนะราคาโปร ราคาถูก ราคาโปรแบบพิเศษนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งกันได้เลยเพิ่งโปรวันแรกนะคะเพิ่งเอามาโปรเลยสดๆเลยนะคะ ทอมมี่ค่ะ แบรนด์มีให้ลุ้นนะคะออกมาออกน้อยแล้วแต่ Dickies อีกแล้วจ้า โอ้ Dickies อ่ะใครได้ พับเลยค่ะพี่เจน พับแบบนี้เลย โอเค Dickies อีกแล้ว เสื้อยืดเหรอคะเสื้อยืดมีหลายราคาคุณพี่ทัก inbox ได้เลยนะหนูส่งราคาให้ใน inbox นะคะเสื้อยืดมันมีหลายเบอร์หลายราคาค่ะพี่ Dickies ขอป้ายวางดีๆให้พี่หน่อย
ครับพี่
ชอบตัวนี้ว่ะ โอโลปักทั้งตัวเนี่ย ลูกค้าแคปหน้าจอมานะคะใครจะเอาโปรราคานี้ 1,990 บาท ทักแชทเพจได้เลยป้ายเหลืองยังไม่เข้าค่ะอันนี้นับได้กี่ตัวแล้ว
ไม่ไหนแล้ว
นับได้ ร้อยเท่าไหร่แล้ว102 ตัว อยู่ที่ประมาณ130 140 ตัวนะคะ130 140 ตัวอยู่ประมาณนี้ลูกค้าแคปมาแล้วกัน ใครจะเอาแคปหน้าจอทักแชทได้เลยนะคะตอนนี้กำลังเตรียมจะส่งของนะคะลูกค้า ทั้งหมดนี้กำลังจะถูกลำเลียงส่งขนส่งนะคะใครจะโอนยอดตอนนี้รีบโอนจะได้ทันรอบกันนะคะลูกค้าเห็นไหมเนี่ย เรากำลังแพ็คของเตรียมจะส่งนะคะ เดี๋ยวเนี่ยนับต่อให้เลยขอโทษที่หมุนกล้องนะคะ นับต่อเลยแล้วกัน130พอดีเลยใช่ไหมอ่ะ130ตัวบวกลบลูกค้าน้ำหนักกระสอบ 45 kg ตามนี้นะ45 กิโลนะคะใครคิดว่าราคานี้ งานแบบนี้พอที่จะขายได้และขายมีกำไรพี่ๆแคปหน้าจอสั่งน้องแอดมินได้เลยนะคะ นี่นะนี่นะแคปเลยนะคะขอบคุณค่ะ